สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาแนะนำไก่ทอดเต้าหู้ยี้กันจ้า สูตรทำง่ายมากเลยนะคะ จดสูตรแล้วมาทำตามกันได้เลย เอาละค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็คือนำเต้าหู้ยี้ของเรามาสองก้อนนะคะ รวมกับเต้าหู้ยี้น้ำของมันเทลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาช้อนของเรานะคะ มาบี้บี้บี้มันเลยค่ะ บี้ให้มันแตกลงไปเลยนะคะ หลังจากเราบี้ลงไปแล้วนั้นจนสาแก่ใจของเราแล้ว เราก็เอามาใส่ในไก่ของเราได้เลยนะคะ ที่เห็นขาวๆเหลืองๆนี่คือกระเทียมกับขิงนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ ราดลงไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลของเราลงไปเลยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็พริกไทย อัตราส่วนทุกอย่างจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ อันนี้คือซอสหอยนางรมค่ะ หยอดลงไปเลยค่ะ ถ้าใครมีเหล้าหรือไวน์ก็ใส่ลงไปได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ขยำขยำขยี้ขยี้มันค่ะ ให้มันเข้ากันเลย มันต้องกลัวไก่จะเจ็บนะคะ ขยำแรงๆเลยนะคะ ให้ซอสของเราเข้าไปในตัวไก่เลยค่ะ หลังจากเราขยำขยี้ไก่ของเราให้ดีแล้วนั้น เราก็ใส่แป้งมันลงไปเลยค่ะ แป้งมันประมาณหกช้อนนะคะ ใส่ให้เยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทอด จะถามใช่ไหมคะ ว่าทำไมเพิ่งมาใส่เอาตอนนี้ ลืมค่ะ แน่ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าใส่เวลาไหนก็ได้ เพราะว่ามันก็อร่อยเหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นหมักไว้ประมาณ สามสิบ นาทีก็ได้แล้วนะคะ แม้สามสิบ นาทีผ่านไปเหมือนว่ายังโกหก ใส่น้ำมันลงไปได้เลยนะคะ ใส่ให้ล้นเยอะๆเลยแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทอดจ้า หลังจากน้ำมันเราร้อนแล้วนั้น เราก็นำไก่ของเรามา ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าไม่แน่ใจว่าน้ำมันเราร้อนหรือยัง เราเอานิ้วจุ่มดูนะคะ ถ้าร้อนแล้วหรือมือพองก็คือใส่ไก่ลงไปได้เลยนะคะ อันนี้หยอกนะคะ อย่าทำตาม เวลาทอดของเจสซี่ก็ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ อ๋ออ๋ออ๋ออย่าลืมนะคะ ต้องใช้ไฟอ่อน หรือไฟกลางมาทอดนะคะ ให้เหลืองกรอบอย่างนี้เลยนะคะ สูตรนี้ทำตามง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ลองทำตามดูนะคะ และทุกคนจะติดใจ ดูสิคะ ไก่ทอดของเรา ไก่ทอดเต้าหู้ยี้ของเรา เหลืองกรอบมากเลยนะคะ น่ามาลองทำตามดู ทำแล้วจะติดใจ อย่าบอกใครเลยนะคะว่ามันอร่อยมาก อะไรนะคะ เลิกหมุนได้แล้วเหรอคะ ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจสซี่ด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บายจ้า มัว